สวัสดีค่ะทุกคนหนึ่ง Nueng and book นะคะ ก็วันนี้หนึ่งจะมารีวิวหนังสือที่อุ้ย สุดยอดมากสำหรับหนึ่งเลยนะคะ ใครชอบแนวแบบไซไฟแฟนตาซี การทรยศหักหลังการเมืองที่เข้มข้นนะคะ อย่าพลาดเรื่องนี้นะคะ dune มหาศึกแห่งดูนนะคะ ก็ในหนังสือเล่มนี้นะคะ จะมีทั้งเล่ม1แล้วก็เล่ม2บอกเลย หนังสือเรื่องนี้ทรงพลังหนักแน่นแล้วก็ หลักแหลมที่สุดค่ะ ก็เรื่องย่อของ dune นะคะ เขาบอกว่าเมื่อจักรพรรดิพาดิชานะคะ ผู้นำสูงสุดของเหล่าดวงดาวค่ะ มีบัญชาการให้นะคะในยุคเลโทอะเทรดิสค่ะเจ้าพระวงศ์นะคะ ผู้สูงศักดิ์ค่ะ สละดาวคาราดานะคะ เพื่อไปครองบัลลังก์บนดาวดวงใหม่ค่ะ ที่ชื่ออาราคิสค่ะ หรือที่รู้จักกันในนามนะคะ dune ค่ะ ดาวแห่งทะเลทราย ในยุคเลโทนะคะ จึงต้องจำใจทำตามบัญชาค่ะ ถึงแม้ว่าดาวนะคะ อาราคิสเนี่ยจะมีทรัพยากรที่ล้ำค่าที่สุดในจักรวาล นั่นคือสไปซ์ค่ะ ซึ่งจะสร้างความมั่งคั่งนะคะ ให้กับตระกูลอะเทรดิสค่ะ แล้วก็ประชาชนของเขา แต่ในยุคเลโทนะคะ รู้ดีว่าการสั่งให้ไปปกครองนะคะ ดาวอาราคิสครั้งนี้นะคะ เป็นแผนร้ายของบารอนวราดิเมียฮาคอแนนนะคะ แห่งตระกูลฮาคอแนนค่ะ ผู้เป็นผู้แคร์นะคะ เขารู้ว่าต้องมีกับดักเนี่ยบางอย่างรออยู่ และต้องเป็นกับดักอันตรายนะคะ อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนเลยค่ะ พบกับนะคะมหากาพย์การศึกค่ะ บนดาวอาราคิสค่ะ และก็เด็กหนุ่มนะคะ ที่มีชื่อว่าพออาเทรดิสค่ะ อายุ 15 ปีนะคะ ที่เป็นลูกชายของดยุคเลโทค่ะ ผู้ตกอยู่นะคะ ท่ามกลางแผนร้ายนะคะ ที่อาจจะฆ่าชีวิตพ่อของเขาค่ะ รวมถึงการทำลายล้างตระกูลของเขาลงด้วยค่ะ แผนการอันแยบยลนะคะ ที่รอพวกเขาอยู่เนี่ยคืออะไร พวกเขานะคะสามารถไว้ใจใครได้บ้างค่ะ แล้วก็ใครเนี่ยเป็นคนทรยศนะ และพอนะคะ จะรอดพ้นจากกับดักนะคะ ที่อาจทำลายล้างตระกูลของเขาลงได้ทั้งหมดหรือไม่ค่ะ ดูนะคะ ตีพิมพ์ครั้งแรกในปี 1965 ค่ะ คือนานมากเลยนะ และกลายเป็นนิยายนะคะ ชิ้นเอกของโลกมาจนถึงปัจจุบันค่ะ เป็นนิยายที่มีส่วนผสมนะคะ อันยอดเยี่ยมของเรื่องราวอันยิ่งใหญ่ค่ะ การผจญภัยนะคะ อันน่าตื่นเต้นค่ะ ไซไฟแฟนตาซี การเมืองนะคะ แล้วก็การหักมุมค่ะ ยากเกินจะคาดเดาค่ะ นี่คือนิยายไซไฟนะคะคลาสสิกของโลกตลอดกาลค่ะ แล้วก็ได้รับการขนานนามว่าเป็น The Lord of the Ring นะคะ ของแวดวงนิยายไซไฟนะคะ ที่ต้องอ่านให้ได้สักครั้งในชีวิตค่ะโหแบบสุดยอดตามคำเคลมมากเลยนะคะ เรื่องนี้คือแบบโหอ่านแล้วแบบสุดยอดมากค่ะ เป็นหนังสือที่หนึ่งรู้สึกว่าถึงอาจจะแต่งมาแบบนานแล้วตั้งแต่ปี 1965 นะคะ แต่เฮ้ยหนึ่งรู้สึกว่ามันเจ๋งมากเลยอะมันดีมาก มันเป็นเหมือนส่วนผสมของ Star Wars Game of Thrones อะไรอย่างนี้เลยอะแล้วก็มีพวกชนเผ่า มีเผ่านั้นแบบดาวนั่นดาวนี่คือสนุกสุดยอดมากๆเลยค่ะแบบหนึ่งชอบมาก ก็เรามาพูดถึงเล่มแรกกันก่อนนะคะ ก็จะเป็นกลางคืนอย่างนี้หนึ่งรู้สึกว่าในเล่มแรกอะเหมือนเป็นการปูพื้นฐานนะคะ ของดาวดวงนี้เลยนะ ดาวของดูนนะคะ ที่มีตั้งแต่ทะเลทราย มีหนอนนะที่ทุกคนกลัวการแบบหนอนคาบ มากๆเลยนะคะ มี spice มีสนามพลังค่ะ แล้วก็พูดถึงการขาดแคลนน้ำนะ แล้วก็ผสมผสานนะคะ ความเป็นแฟนตาซีค่ะมันจะมีอันนี้ด้วยนะ เขาบอกว่าเป็นเบเนเจเซติกนะคะ ที่คนอื่นนะคะ จะเรียกว่าแม่มดค่ะ เพราะว่ามีแต่ผู้หญิงนะ ที่ได้รับการฝึกฝนนะคะ ให้เรียนรู้แล้วก็ตรวจสอบผู้อื่นได้ ใครจะโกหกคนที่ฝึกอันเนี้ยไม่ค่อยได้นะคะ เพราะว่าเขามีแบบการที่มองเห็นแบบลึกขึ้นไปอีกจากคนธรรมดานะ ก็มีเรื่องราวการเมืองนะคะ ที่พร้อมจะหักหลังกันอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ จริงๆอ่ะหนึ่งรู้สึกว่าถ้าพูดถึงการปูพื้นฐานเลยมันอาจจะไม่ได้ขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าเขาอาจจะไม่เหมือนกับว่าเราเนี่ยไม่รู้อะไรมาก่อนนะเขาจะค่อยๆอธิบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยจะไม่ใช่แบบนั้นนะคะ คือเปิดเรื่องราวเนี่ยเขาเปิดมาไงเขาก็จะดำเนินไปอย่างนั้นเลยนะคะ แต่ว่าหนึ่งอ่ะรู้สึกว่าเขาจะดำเนินไปค่อนข้างแบบค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนเรื่องราวมันดำเนินต่อไปนะ เราก็จะรู้สึกว่าเราค่อยๆซึมซับมันว่าจริงๆแล้วอ่ะดาวดวงนี้เป็นยังไง ดาวดวงนี้เป็นยังไงค่ะ โดยที่เขาเนี่ยจะไม่ได้อธิบายขนาดนั้น แต่ว่าเราอ่ะจะรับรู้ได้เองนะคะ ตอนที่เราค่อยๆอ่านค่อยๆอ่านเพราะเรื่องราวมันจะค่อยๆดำเนินไปค่ะ แต่ส่วนตัวหนึ่งอ่ะหนึ่งรู้สึกว่ามันไม่งงนะเพราะว่าหนึ่งอ่ะก็เคยไปฟังพวกรีวิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนแรกนึกว่ามันจะอ่านยากหรือเปล่านะ เพราะว่ามันไม่มีการปูพื้นฐานมาก่อนอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วหนึ่งรู้สึกว่ามันอ่านง่ายกว่าที่คิดเล่มเนี้ยเขาจะพูดถึงหนักนะคะก็คือพออะเทรดิตค่ะ ที่เป็นลูกชายนะคะของดยุคเลโทเนี่ยที่ได้มาปกครองดาวดวงที่ชื่อว่าดูนนะคะ ดาวแห่งทะเลทรายเนี้ยพอเนี่ยเขามีความสามารถพิเศษในตัวเองที่โอ้ยตอนอ่านแล้วหนึ่งอะรู้สึกทึ่งมากๆเลยค่ะ พอเนี่ยเขาสามารถมองเห็นคนอื่นนะคะ ได้แบบทะลุทะลวงมากๆบวกกับพอนะคะ ได้ฝันเห็นอนาคตค่ะ ขนาดว่าแม่ของพอเนี่ยเป็นเบเนเจเซริสนะคะที่ได้รับการฝึกฝนมานะคะยังกลัวพอเลยนะ แล้วก็เขาอะเชื่อว่าพอนะคะ เป็นบุคคลในคำทำนายค่ะในศาสตร์อันนี้ค่ะก็จะมีการแบบทำนายบุคคลในตำนานอะไรอย่างนี้ด้วยนะ แล้วก็เชื่อว่าพอเนี่ยเป็นคนนั้นค่ะ พออ่านไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ภาพของพอเนี่ยมันก็จะเด่นชัดมากๆว่าพอเนี่ยแหละเป็นบุคคลในคำทำนายนะ เป็นบุคคลที่แบบจะเป็นตำนานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอแบบผ่านไปผ่านไปอ่ะพอก็จะบอกว่าไม่ใช่เขาเนี่ยไม่ได้เป็นบุคคลในแบบในคำทำนายนะแต่เขาเป็นนะคะผู้มาก่อนการค่ะเหมือนแบบยิ่งใหญ่กว่าบุคคลในตำนานนะเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นผู้มาก่อนการค่ะเบเนเจเซริกนะคะ ที่ได้รับการฝึกฝนที่แบบทุกคนเชื่อว่าเขาเป็นแม่มดอะไรเงี้ยเขาก็ยังมาก่อนแบบ คนพวกนี้อีกอะไรอย่างนี้ แบบสุดยอดมากหนึ่งอะรู้สึกว่าพอเนี่ยคล้ายๆกับถ้าเทียบกับ Game of Thrones อะจะคล้ายๆกับแบรนดอนสตาร์กอะค่ะที่แบบเป็นอีกาที่สามารถมองเห็นโลกแบบตั้งแต่อดีตจนถึงแบบปัจจุบันเห็นเรื่องราวของทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะบวกกับอาซาอาไฮนะคะที่เป็นบุคคลที่เกิดแบบท่ามกลางน้ำแข็งและไฟอะไรเงี้ยที่จะมาต่อกรกับ White Walker อะไรเงี้ยค่ะหนูรู้สึกว่าพอเนี่ยจะเป็นแบบคล้ายๆกับ สองอย่างเนี้ยผสมกันเลยค่ะในหนังสือเล่มนี้ นี่เรายังไม่พูดถึงการเมืองที่หักหลังกันนะคะ ยังแบบแฟนตาซีขนาดนี้เลย แล้วก็ยังอยู่ในเล่มแรกอยู่นะคะยังไม่ไปเล่มอื่นเลยนะ มันสุดยอดมาก แล้วก็ในหนังสือเล่มนี้นะคะ ที่หนึ่งชอบเนี่ย เราจะได้เห็นความคิดของตัวละครที่มันเด่นชัดมากๆเลยค่ะ เวลาเขาขึ้นบทใหม่อะค่ะ เขาไม่ได้แบ่ง part เลยนะคะ ว่าตอนเนี้ยใครเป็นคนเล่าเราแบบความคิดของใครกำลังเล่าอยู่ ใครเป็นคนเล่าเรื่องราวให้เราฟังอยู่นะคะ มันทำให้ตัวละครนะคะ ทุกตัวทุกบทที่อยู่ในเล่มนี้ไม่ว่าจะเป็นแบบพอเป็นแม่เขาเป็นนายกเลโทนะคะ หรือแม้กระทั่งเป็นอาจารย์ หรือว่าเป็นคนที่สอนอะไรเงี้ยค่ะ มันในนี้มันจะมีเยอะมากนะ มีนักแบบวิเคราะห์ดาว มีนักธรณีวิทยา มีนักวิทยาศาสตร์อะไรเงี้ยเยอะมากเลยนะคะ เราจะได้เห็นความคิดของตัวละครทุกตัวเลยค่ะ ที่เขากำลังพูดออกมานะหนึ่งรู้สึกว่าเขาเปลี่ยนตัวละครในการเล่าเรื่องนะคะ ค่อนข้างเร็วค่ะแต่ส่วนตัวคือชอบนะคะ แต่ว่าต้องตั้งสมาธิในการอ่านดีๆนะเหมือนเราต้องแบบจับให้ได้ว่าใครกำลัง เป็นคนเล่าเรื่องให้เราฟังอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนที่เด่นชัดที่สุดในเรื่องนี้นะคะ จะเป็นอะไรไม่ได้นอกจากการทรยศหักหลังค่ะ คือตัวละครเนี่ยเขาระแวงมากๆเลยแต่ว่าสำหรับคนอ่านเนี่ยเราอ่ะจะรู้อยู่แล้วนะคะว่าใครเนี่ยกำลังทรยศอยู่ แต่ว่าตัวละครในเรื่องนี้เขาเนี่ยไม่รู้เลยนะว่าใครเนี่ยกำลังทรยศอยู่นะคะ ทุกตัวละครเนี่ยก็จะ ระแวงกันทุกคนเลยนะว่าเฮ้ยที่ฉันคุยอยู่เนี่ยเฮ้ยฉันคุยกับคนทรยศอยู่หรือเปล่านะหรือว่าคนนี้เขาเป็นคนทรยศเปลี่ยนเป็นอีกตัวละครหนึ่งเขาก็จะระแวงว่าเฮ้ยใครกำลังทรยศอยู่นะคะเพราะว่ามันมีคำทำนายแหละเรื่องนี้มันจะแบบเกี่ยวกับแฟนตาซีด้วยนะคะว่ามีคำทำนายตั้งแต่ต้นเล่มเลยเขาเนี่ยได้มาทำพิธีบางอย่างกับพอนะคะ แล้วก็เขาเนี่ยก็บอกว่าเนี่ย พ่อของเธอนะจะแบบจะตายนะคะทำให้ ทุกคนเนี่ยอยากจะยับยั้งนะว่าแบบเป็นยังไงแล้วก็ทุกคนเนี่ยก็จะระแวงกันตลอดเลยว่าใครเนี่ยกำลังทรยศอยู่แม่ของพอเนี่ยที่มีพลังอะไรเงี้ยสามารถแบบมองทะลุเนี่ยเขาก็แบบมองทะลุคนนี้ตรวจสอบคนนั้นตรวจสอบคนนี้อะไรเงี้ยค่ะมันก็จับไม่ได้สักทีอะไรเงี้ยแล้วทุกคนก็คือระแวงมากว่าใครเนี่ยกำลังทรยศอยู่นะคะ แต่ว่าพอถึงแบบตอนทรยศอ่ะคนทรยศเนี่ยก็โดนทรยศอีกทีนึงด้วยมันแบบ มันไว้ใจใครไม่ได้เลยนะแล้วมันก็จะมีการหักหลังกันอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็คนบริสุทธิ์เนี่ยก็ถูกเข้าใจผิดว่ากำลังทรยศอยู่ แล้วก็เกิดการแบบตัวละครหนึ่งก็แค้นมากแบบแค้นคนที่ไม่ได้ทรยศนะแต่ว่าเขาเข้าใจผิดว่าทรยศจนถึงกระทั่งที่บอกว่าถ้าเขาเจอเขาจะฆ่าเลยค่ะแบบขนาดนั้นเลยเหมือนนายกเลโทค่ะได้ถูกทรยศนะแล้วก็โดนฆ่าตายใช่ไหมคะแต่ว่าโอ้มันไม่ได้ฆ่าตายธรรมดานะมันมีกิมมิคคือแบบ จนถึงหยดสุดท้ายแหละคือแบบสุดยอดมากนะคะก็พอเขาตายไปอ่ะคนที่อยู่ใต้บัญชาการของนายกเลโทค่ะก็ต้องหนีแบบเอาตัวรอดนะไม่งั้นก็จะถูกตามฆ่าอะไรเงี้ยค่ะพอกับแม่ของเขาหรือว่าสหายคนที่แบบที่เก่งๆอะไรเงี้ยก็กระจัดกระจายกันไปบางคนก็ตายอะไรเงี้ยเยอะมากบางคนก็ปล่อยถูกปล่อยกลางทะเลทรายให้แบบให้หนอนฆ่าอะไรเงี้ยให้อดตายให้ขาดน้ำอะไรเงี้ยค่ะซึ่งมันทรมานมากๆเลยนะคะพอมันถูกกระจัดกระจายไปอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายว่าใครคือคนทรยศนะคะจะรู้แค่ตัวของนายกเลโทเนี่ยที่ถูกหักหลังแล้วก็ถูกฆ่าตายเท่านั้นน่ะที่รู้ว่าใครแบบกำลังทรยศอยู่นะแล้วคนที่กระจัดกระจายเขาก็จะแบบแค่คิดว่าคนนี้น่าจะเป็นคนทรยศนะคนนี้น่าจะเป็นคนทรยศอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีการแค้นกันส่วนตัวเกิดขึ้นนะคะที่ไม่ได้แค้นคนทรยศแหละแค้นคนบริสุทธิ์อะไรเงี้ยค่ะเรื่องนี้มีอะไรให้เราแบบได้รู้มากๆเลยนะคะทั้งการทรยศหักหลังการแบบปูพื้นฐานของดาวอ่ะหนึ่งรู้สึกแบบนั้นนะถึงแม้ว่าตอนอ่านก็จะรู้สึกว่าโหแบบมันไม่ใช่การปูพื้นฐานนี่มันเข้มข้นมากๆเลยนะคะแต่ว่าพอถึงเล่ม2อ่ะบอกเลยว่าจักรวาลของดูนเนี่ยจักรวาลของเรื่องนี้มันสุดยอดมากๆขึ้นกว่าเดิมเยอะมากๆเลยค่ะทำให้เล่มนี้หนึ่งเลยรู้สึกว่ามันเป็นการปูพื้นฐานของดาวนะคะก็อันนี้นะคะเป็นเล่มแรกค่ะ ถัดมานะคะเป็น dune เล่ม2นะก็จะเป็นเรื่องราวนะคะต่อจากเล่มแรกนั่นเองเรื่องนี้บอกเลยว่ามีความยิ่งใหญ่ขึ้นเยอะมากๆมากๆมากๆเราได้เห็นนะคะโลกของ dune เนี่ยที่กว้างขึ้นมากๆเลยนะจากเล่มแรกนะคะที่พอเป็นเด็กเนี่ยหนึ่งรู้สึกว่าเล่มนี้เหมือนเขาอะ โตขึ้นเยอะมากๆเลยค่ะก็หลังจากเล่มแรกนะคะพอเนี่ยได้รับความช่วยเหลือจากคนคนหนึ่งนะคะแล้วก็ได้มาเข้าเผ่าเผ่าหนึ่งนะก็คนชาวเฟรแมนนะคะจะมีชื่อเสียงมากๆในการที่เหมือน แบบรบกำลังการต่อสู้นะคะแต่ว่าเขาไม่รู้ว่าชาวเฟรแมนนะคะแบบต่อสู้ได้แบบเก่งขนาดไหนเขาคิดว่าเนี่ยเป็นแบบชาวเผ่าที่ไม่ได้อยู่ในเมืองนะมันอยู่กับกระจัดกระจายอยู่ข้างนอกแบบทะเลทรายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่าเป็นแค่แบบคนที่แบบเข้มแข็งเฉยๆแล้วก็ไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ากองกำลังของชาวเฟรแมนนี่คือแบบสุดยอดมากๆเลยนะในเรื่องนี้นะคะแล้วเหมือนพอแล้วก็แม่ค่ะได้เข้าไปอยู่ในคนกลุ่มนี้นะคะแต่ว่ากว่าจะเข้าไปเนี่ยต้องผ่านพิธีกรรมบางอย่างขึ้นมานะซึ่งบอกเลยว่าพิธีกรรมอันเนี้ยมันน่าตื่นตาตื่นใจมากๆเลยค่ะตอนที่อ่านก็รู้สึกว่าแบบเราต้องร่วมรุนนะไปกับพิธีกรรมนี้นะคะว่าจริงๆแล้วอ่ะมันจะผ่านหรือไม่ผ่านจริงๆอ่ะจากเล่มแรกนะคะพอเนี่ยก็มีการผ่านพิธีกรรมบางอย่างด้วยนะคะแต่ว่าจากเล่มเนี้ยก็จะต้องมีแบบพิธีกรรมที่มันยิ่งใหญ่ขึ้นแบบกว่าเดิมนะเพราะว่าจะไปเข้าชนเผ่าคนอื่นๆนะก็ไม่ได้ง่ายนะคะใช่เหมือนเขาก็จะมีแบบเฮ้ยบุคคลในตำนานเหมือนกันนะคนในตำนานเนี้ยมันอาจจะมาช่วยชาวเฟรแมนนะคะให้แบบโหยิ่งใหญ่ขึ้นมาอะไรอย่างนี้ด้วยนะซึ่งพิธีกรรมอันเนี้ยหนึ่งรู้สึกว่ามันน่าตื่นเต้นมากๆเลยสำหรับหนึ่งนะคะแล้วก็หนึ่งรู้สึกว่า มันได้เปลี่ยนแปลงตัวละครตัวหนึ่งเนี่ยในเรื่องนี้นะคะ ได้แบบโหแบบก้าวกระโดดเลยนะ ซึ่งมันทำให้แบบว้าวมากๆเลยค่ะ ตอนที่ได้อ่านในเล่มนี้นะคะ พอเนี่ยได้เห็นเด็กสาวคนหนึ่งนะคะ ที่เขาเนี่ยเคยแบบ ฝันถึงนะเหมือนเป็นภาพในอนาคตนะคะ จากเล่มแรกเนี่ยนั่นก็คือเชนีนะคะหญิงสาวที่มีดวงตาสีน้ำเงินนะคะ ในน้ำเงินอีกทีหนึ่งค่ะ ก็เขาเนี่ยก็เป็นชาวเฟแมนนะคะ ก็จะรู้สึกว่าเหมือนตามหาคนที่คุ้นเคยกันมาแบบอย่างดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พอเขาได้เจอกันอ่ะ มันก็จะมีเคมีที่รู้สึกว่ามันเข้ากันได้แบบเหมือนพอก็รู้สึกว่าคุ้นเคยกับหญิงสาวคนนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะจากในความฝันตั้งแต่เล่มแรกนะ แล้วก็เล่มนี้มีความที่โตขึ้นเยอะมากๆเลยนะ จากพอเนี่ยที่เป็นเด็กน้อยนะ จากเล่มแรกนะคะ เล่มนี้นะคะถึงกับไปโค่นล้มจักรพรรดินะคะ ที่เป็นผู้นำสูงสุดของเหล่าดวงดาวเลยค่ะ ก็คือคนที่สั่งพ่อของพอนะคะ ให้ไปปกครองแบบดาวดวงนั้น ดาวดวงนี้อะไรเงี้ยก็คือแบบยิ่งใหญ่มากๆเลย ก็กว่าที่พอนะคะ จะไปถึงตรงนั้นได้คือมันผ่านอะไรมาเยอะมากๆนะคะ เพราะว่าจากเล่มแรกเนี่ยพอเนี่ยก็คือเป็นแบบเป็นเจ้าชายอ่ะที่แบบพ่อเขาตายแล้วก็ต้องแบบกระจัดกระจายพลัดหลงแล้วก็ต้องไปแบบไปอยู่เผ่านี้อะไรเงี้ยแล้วกว่าที่จะขึ้นไปแบบโค่นล้มจักรพรรดิผู้นำสูงสุดของเหล่าดวงดาวได้ คือมันผ่านอะไรมาเยอะมากๆจริงๆนะคะ พอต้องแบบสะสมอำนาจแบบสร้างอำนาจรวมถึงนะคะ การก้าวขึ้นสู่อำนาจค่ะ เพื่อนำแบบกองกำลังของตัวเองเนี่ยไปยึดดาวนะคะ อาราคิดของตัวเองคืนค่ะเพื่อเอาอำนาจของตัวเองเนี่ยกลับคืนมานะคะ แล้วก็เหมือนไปแก้แค้นให้กับพ่อของเขาด้วยนะ คือมันแบบสุดยอดมากแล้วเรื่องเนี้ยคือมันขี่ยานนะเหมือน Star Wars เลยแล้วแบบเล่มแรกนะทุกคนอะกลัวหนอนมากนะเล่มนี้เป็นไงคะขี่หนอนไปเลยคือแบบมันวิวัฒนาการมันคือสุดยอดล้ำเลิศมากๆเลยค่ะและด้วยเล่มนี้นะคะ ที่มันผ่านอะไรมาเยอะมากๆเนี่ยทำให้พอนะคะ ได้มีน้องสาวด้วยนะแล้วก็มีลูกกับเชนีด้วยค่ะ พร้อมกับพอนะคะ ที่ได้มองเห็นจุดจบของชีวิตตัวเองค่ะ ก็คือเหมือนรู้ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะตัวเองจะตายยังไงนะคะ แบบ พีคมากเลยนะแล้วพอเหมือนอ่านไปอ่านไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีเหตุการณ์ที่พอรู้สึกว่า เอ๊ะ ฉันจะตายตอนนี้หรือเปล่านะ เอ๊ะ ฉันจะตายตอนนี้หรือเปล่านะ เพราะว่าเขาเหมือนเห็นเหตุการณ์อะแต่ว่าไม่เห็นหน้านะคะ ว่าใครเนี่ยเป็นคนฆ่าเขาอะไรเงี้ย แต่ว่า มันจะมีเหตุการณ์ที่มันค่อนข้างเป๊ะๆอะหลาย ๆ เหตุการณ์อะไรเงี้ยทำให้พอรู้สึกว่าตอนนี้เขาจะตายหรือเปล่า ตอนนี้เขาจะตายหรือเปล่า คนนี้กำลังจะฆ่าเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ย มันทำให้สุดท้ายอะอาจจะแบบ หลาย ๆ เล่มจบอะคิดว่าอาจจะเศร้านะ เพราะว่าพอเนี่ยได้เห็นว่าสุดท้ายแล้วตัวเองจะตายยังไงค่ะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะตายด้วยน้ำมือใครเฉยๆ หนึ่งรู้สึกว่ามันจะเป็นการก้าวเข้าสู่อำนาจของพอนะคะ แล้วก็การแบบไปยกแบบไปตีอะไรเงี้ย ขึ้นยานไปตีอะไรเงี้ย มันก็เกิดการสูญเสียขึ้นมากมายในเล่มนี้เหมือนกันนะ แล้วก็ตอนจบของเล่มนี้นะคะทำให้หนึ่งเนี่ย อยากจะอ่านเล่มถัดไปของ Dune เลยนะคะ เหมือนกับพอนะคะ จะต้องข้ามไปอีกก้าวหนึ่งของชีวิตอะเหมือนแบบชีวิตมันจะต้องมี step ต่อไปอะไรเงี้ยค่ะทำให้อยากรู้มากๆว่าหลังจากเนี้ยพอจะเป็นยังไงนะคะ อยากรู้ว่าเรื่องเนี่ยมันจะแบบมันจะยิ่งใหญ่ยังไงนะ เพราะว่าตอนจบอะมันทำให้อยากรู้มากๆว่าอีกก้าวหนึ่งของโลก Dune อะที่มันจะยิ่งใหญ่กว่านี้มันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าถามว่าเล่มนี้จบแบบค้างคาไหมนะสำหรับหนึ่งนะคะหนึ่งรู้สึกว่า ก็ไม่ได้จบแบบค้างคานะ มันก็สามารถจบได้ด้วยตัวเองเหมือนกันนะ แต่หนึ่งเชื่อว่าอ่านจบอะทุกคนก็คงอยากรู้ว่าหลังจากนี้เรื่องราวมันจะเป็นยังไงนะคะ ก็หนึ่งรู้สึกว่าหนังสือเล่มนี้เป็นอะไรที่สนุกนะ ถ้าใครชอบแนวแบบ Game of Thrones Star Wars อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีแบบมีดาบแล้วก็มีเลเซอร์อะไรอย่างงี้ด้วยนะสู้กันนะคือแบบสุดยอดมากๆนะ ถึงแม้ว่ามันจะแต่งตั้งแต่ 1965 นะคะ แต่หนึ่งรู้สึกว่า เรื่องเนี้ยมันดูไม่เก่าเลยอะมันดูสนุกมากอะอันนี้ก็จะเป็นแบบดาวต่างๆต่างๆที่ต้องไปแล้วก็จะต้องขี่ยานอวกาศขี่อะไรอย่างนี้ไปด้วยนะ คือแบบแล้วแต่ละดาวนะคะ มันก็จะมีกิมมิคของแต่ละดาวของตัวเองอะการขี่ยานแล้วก็แบบมาสู้กันอะไรเงี้ยมันคือสนุกมากๆ แล้วก็จะมีการตายแบบท่ามกลางทะเลทรายนะ มีพายุทรายการขาดแคลนน้ำอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีจุดจบยังไงอะไรเงี้ยค่ะ แล้วถ้าใครแบบชอบแนว dark ๆหน่อยนะแบบแบบชิงไหลชิงที่แบบทรยศหักหลังอะไรเงี้ยค่ะ การแบบไปแก้แค้นอะไรเงี้ยน่าจะชอบหนังสือเล่มนี้มากๆนะคะ เพราะว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนะ ตอนอ่านเนี่ยหนึ่งก็จินตนาการไปด้วยนะ เหมือน Star Wars เลยอะถึงแม้นะคะว่าหนึ่งอะจะไม่เคยดูเป็นภาพยนตร์มาก่อนนะแต่หนึ่งก็รู้สึกว่าหนึ่งอะอ่านได้แบบไม่ติดเลยอะแล้วก็ลื่นไหลมากๆ แล้วก็สามารถจินตนาการตามที่เขาบรรยายได้แบบสุดยอดมากๆเลยนะคะ ในหนังสือเนี่ยนะคะ มันจะไปไกลกว่าภาพยนตร์แล้วนะแล้วก็หนึ่งอะชอบเล่ม2ของเล่มนี้มากๆเลยนะคะ รวมทั้งเล่มแรกอะหนึ่งชอบตอนที่เขาอะ แบบไม่รู้ว่าใครคือคนทรยศอะแล้วก็แบบระแวงกันไประแวงกันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พอเนี่ยก็มีการถูกลอบฆ่าอะไรอย่างงี้ด้วยนะ ถ้าใครเคยดูเป็นหนังอะแล้วก็ยังไม่เคยอ่านเป็นหนังสือนะบอกเลยว่าโอ้โหอ่านเถอะมันแบบมันสนุกจริงๆนะคะ หรือว่าถ้าคนที่ยังไม่เคยดูเป็นภาพยนตร์เหมือนหนึ่งเนี่ยอ่านแล้วก็รู้สึกว่ามันสนุกสุดยอดเหมือนกันนะ มันสามารถจินตนาการตามที่เขาบรรยายได้แบบเจ๋งมากๆเลยค่ะ ก็เรื่องนี้หนึ่งแนะนำมากๆเลยค่ะ Dune มหาศึกแห่งดูนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้หนึ่งด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย